สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกแปดนะครับ วันนี้ครับจะมานำเสนอเป็นเลขชุดสุดท้ายแล้วทีนี้จะสรุปเลยนะครับ ผมเหลือวิ่งบนตัวเดียวชนสามสูตรที่ยังไม่ให้พี่น้องลงให้พี่น้องดูอยู่ชุดหนึ่งครับ ส่วนสองสูตรหนึ่ง สูตรนี้กับสูตรนี้พี่น้องได้เห็นแล้วครับ แล้วสูตรนี้จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ติดไว้และผมจะเอามาชนกันทั้งสามสูตรพี่น้องครับเผื่อมันจะเดินต่อนะเผื่อมันจะเดินต่ออ่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาพี่น้องครับผมพาพี่น้องคำนวณเลยดีกว่า ถ้าเสียง เครือเครือหน่อยนึงพี่น้องครับต้องขออภัยด้วยเนื่องจาก ลุงทัศน์ไม่สบายจริงๆสามวันแล้วครับอ่ะก็เลย เสียงจะน่าจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะ น่าจะเป็นหวัดพี่น้องครับ ครั่นเนื้อคันตัวเจ็บ ตามข้อตามกระดูกไปหมดเลยน่าจะไข้หวัดเลยแหละ อ่ะมาครับผมพาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ โอ้มาป่วยก็มาป่วยช่วงที่จะสรุปหัวเลี้ยวหัวต่อจังเลยครับ กำลังจะได้ใช้พลังงานเยอะๆก็มาป่วยซะแล้วมามาฟังคำเตือนก่อนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ ผมขอย้ำให้พี่น้องที่รับชมและรับฟัง เข้าใจนะครับเป็นแค่แนวทางครับสถิติที่มันมาคำนวณมามันอาจจะไม่เดินแบบนี้ก็ได้อ่าและช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ มามาดูตัวสูตรและวิธีทำกันครับ เอออย่าลืมครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หน่อยครับหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยยิ่งขอบพระคุณมากไปเลยครับผมพาดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สาม สองสูตรนี้ผมชนให้พี่น้องเห็นแล้วทีนี้จะมาถึงสูตรนี้ มาครับ จับรวมกันสามสูตรจะได้แบบนี้สูตรที่หนึ่งผมให้ใช้แสนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง แล้วบวกห้านะครับ แสนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ครับสูตรนี้ได้วิ่งที่เลขสี่ครับพี่น้องครับ สูตรที่สองผมให้ใช้หก บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่ง หกบวกแปดเป็นสิบสี่ครับสูตรที่สองก็ได้วิ่งสี่เหมือนกันชนกันแล้วครับ สูตรที่สาม สามบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สามบวกอ้าวผมทำไมไม่เขียนตรงนี้เนี่ย สามบวกศูนย์จะได้สาม ขออภัยพี่น้องครับ ผมมาเขียนซะตรงนี้ สามบวกศูนย์ได้สามครับ สูตรที่สามได้วิ่งสาม สูตรที่หนึ่งได้วิ่งสี่สูตรที่สองได้วิ่งสี่ ถ้าเราจะนำไปใช้แบบนี้พี่น้องครับ คือสี่ สี่ สามหรือ สี่ สาม เอ็กซ์ นะครับประมาณนี้นะครับถ้า สี่ สี่เนี่ยคือสี่ สี่ สามนี้คือตัวกันเพราะว่าถ้ามันชนกัน บางทีมันอาจจะมาตัวเดียวพี่น้องครับถ้าจะใช้ให้ ครอบคลุมที่สุดก็คือเป็น สี่ สาม เอ็กซ์ ก็สี่ สามโต๊ดเนี่ยพี่น้องครับโต๊ดสี่ สามเนาะสิบประตูครับเราก็จะได้ สี่ สาม ศูนย์ถึงสี่ สาม เก้า และผลที่ออกพี่น้องครับสอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ อ่ะถ้าเราใช้คู่โต๊ด สี่ สามโต๊ดก็จะถูกที่สิบหาง และถ้ามาซื้อ 2ตัวคือ สี่ สาม สาม สี่ และ สี่ สี่ จะไม่ถูกครับ เพราะสี่ตัวหนึ่งอยู่หลักหน่วยสามตัวหนึ่งอยู่หลักร้อยเมื่อจับมาชนกันยังไงก็ไม่ถูก 2ตัวอ่ะพี่น้องครับผมลืมเรียกทานกาแฟครับอ่ะผมก็ลืมเลยมัวแต่เขียนตัวเลข นิดนึงครับ โอ้ได้ร้อนๆดีขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องครับมา เราถูกที่สี่สามนะครับ เข้าชุดที่ สี่ สาม เอ็กซ์ อ่ะมันถูกก็ให้มันถูกไปเนาะอ่ะมาดูงวดต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมใช้หนึ่งสิงหาครับไปเลยครับสูตรที่หนึ่งแสนบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง แสน จะเป็นสองบวกห้าได้เจ็ด แล้วต้องบวกคงที่ด้วยนะครับบวกคงที่ห้าตัวนี้นะครับ เจ็ดไปบวกห้าเป็นสิบสองสูตรที่หนึ่งเราได้วิ่งสอง ผมจะขยับตัวเลขมาทางนี้นิดหนึ่งนะครับมาตรงนี้ดีกว่า อ่ะตรงนี้เราจะมาใส่บวกตรงนี้มันดูแลไม่ไอ้นั่นผมวางแผนผิดที่แรกอ่ะเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองครับได้วิ่งสองสำหรับสูตรที่หนึ่งพี่น้องครับ เรามาดูสูตรที่สองครับผมให้ใช้หกคูณหลักสิบครั้งที่หนึ่ง หกคูณเก้าเป็นสิบห้าครับเราได้ สูตรที่สองคือเลขห้าครับ มาดูสูตรที่สามพี่น้องครับ ผมให้ใช้สามบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งอ่าสามบวกเข้าไปครับสามบวกห้าเป็นแปดครับเราได้วิ่งแปดครับสรุป งวดนี้ ตัวเลขไม่ซ้ำกัน ถ้ามันเดินต่อทั้งสามสูตรถ้าใครมีหลักสิบหลักหน่วยไปแยกเอาครับ หรือใครมีหลักร้อยก็ จับแยกหลักร้อยออกเราก็จะได้แค่สามตัวบนอยู่แค่สองหาง ถ้ามีหลักหน่วยตัวเดียวที่มาตัด ก็จะได้อยู่สองหางเหมือนกันคือสลับหลักร้อยกับหลักสิบ อ่ะขอให้มีตัวหนึ่งมาตัดก็จะโอเคทันทีครับ มาครับมาดูครับ เราเอาข้อมูลจากสิบหกกรกฎาคมมาใช้หนึ่งสิงหาออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองพี่น้องครับงวดนี้มาเต็มๆทั้งสามสูตรเพราะไม่ซ้ำกันมาที่แปดห้าสองพี่น้องก็ไปสลับหาหลักสิบหลักหน่วยเอาโอเคครับถูกครับ มาดูงวดต่อไปครับสิบหก หนึ่งสิงหามาใช้สิบหกสิงหานะ ผมไม่ใช้หลักแสนครับคือแปดครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือห้าครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามไปบวกห้าก่อนนะครับ ต้องบวกห้าคงที่สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดครับเราได้แปดมาแล้วครับสูตรที่หนึ่งพี่น้องครับ เรามาดูสูตรที่สองต่อครับผมให้ทำยังไง ผมให้เอาหลักสิบ เอาหกครับไม่ใช่ครับเอาหก มาบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งง่ายๆแบบนี้ครับหกบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับหกบวกสองเป็นแปดครับซ้ำกันแล้วพี่น้องครับเราได้เลขแปดซ้ำกันและสองสูตรนี้ ต่อไป จะเป็นสูตรที่สามผมให้ใช้สามคูณ บวกหลักสามบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สามบวกห้าเป็นแปด โอ้โหพี่น้องครับ มันจะอะไรขนาดนี้เนี่ย ได้แปดทั้งสามตัวครับในหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยถ้าแบบนี้ ผมแนะนำให้วิ่งอย่างเดียวครับ ถ้ารูดนี้มีโอกาสที่จะพลาดยากจะพลาดมากพี่น้องครับเพราะถ้าแปดไปหลักร้อยเราจะผิดทันทีถ้าแปดอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยเราจะถูกตัวรูดนะ ถ้าแนะนำแบบนี้พี่น้องหาตัวมาเชื่อมเอา ใครมีเลขเด่นเอาแปดไปเชื่อม แต่ถ้ามันชนกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะมาโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ผมคำนวณมาถ้ามันมาแบบนี้ ใน ร้อยงวดน่าจะผิดอยู่ไม่ถึงสิบงวดครับอ่ะ ถ้ามันซ้ำกันทั้งสามสูตรแบบนี้นะ แต่ต้องดูว่าตัวเลขแต่ละสูตรมันจะไม่เหมือนกันถ้ามันหลักแสนตัวเดียวกันแบบเนี้ย ถ้าไปซ้ำกันเนี่ยเออมีโอกาสที่จะหลุดต้องพิจารณาดูด้วยตัวสูตรมันด้วยครับ ถ้ามันเลขคนละตัวไปชนคนละตัวเนี่ยแต่ผลลัพธ์มันได้แบบนี้ค่อนข้างที่จะมีโอกาสมามากครับพี่น้องลองดูครับของอาจารย์ท่านอื่นก็คงจะเหมือนกัน เพราะตัวเลขการคำนวณมันก็คงจะคล้ายๆกัน อ่ะมาดูครับได้วิ่งแปดออกอะไรครับออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้าพี่น้องครับถูกเฉพาะวิ่งแปดนะครับงวดนี้ มาดูงวดต่อไปเลยดีกว่าครับสิบหกสิงหาใช้หนึ่งกันยาครับ สูตรที่หนึ่งผมให้เอาหลักแสนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สูตรที่หนึ่งได้วิ่งหกครับ สูตรที่สองต่อครับ ผมให้เอาหกมาบวกหลักสิบ ครั้งที่หนึ่ง หกบวกศูนย์เป็นหกโอ้สองสูตรนี้ทำไมมันชนกันดีอย่างเลยเนี่ย ชนกันอีกแล้วพี่น้องครับ แล้วสูตรที่สองพิที่สามพี่น้องครับ สามบวกหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่ง สามบวกสองเป็นห้า ถ้ามาแบบนี้ใช้ยังไงครับ ถ้ามาแบบนี้ ใครจะใช้หกหกห้าก็ได้ครับหรือ ถ้าส่วนมากถ้าชนกันแบบนี้มันจะมาในเลขหลักเดียวคือ จะอยู่ร้อยหรือสิบก็ไปอยู่ด้วยกัน ประมาณนี้ครับ ถ้าหก สองตัวแบบนี้ที่จะมาทั้งสองตัวทั้งสิบและหน่วยหรือสิบกับหน่วยนี้ยากมาก ส่วนมากจะไปอยู่ที่ตัวหลักเดียวกันก็คือมันซ้ำกัน เมื่อได้แบบนี้ถ้าหกมาค่อนข้างที่จะชัวร์ เราจะได้หกห้าห้าหก หรือ หกห้า เอ็กซ์ ถ้าใครหกใช้ หกห้า เอ็กซ์ ครอบคลุมมากที่สุดครับเพราะว่ามันอยู่ในชุดโต๊ดมันสิบประตูเนาะมันก็จะได้เปรียบ ถ้ามันไปอยู่หลักร้อยถ้าเราชนนี้ผิดทันทีครับอ่ะมาตรวจดูดีกว่าพี่น้องครับคงจะรู้แล้วแหละวิธีใช้พี่น้องก็ช่ำชองอยู่กับตัวนี้เยอะอยู่ แต่ละคนเนาะ ที่มาคอมเมนต์ก็มีแต่อาจารย์ทั้งนั้นครับ ยังให้ตัวเลขมาตั้งหลายคนนะครับอ่ะพี่น้องครับถ้ามีใครมีทีเด็ดดีๆก็นำเสนอได้ครับ หรือจะจับชนกับของลุงทัศน์ก็ได้ใครจะมา แจกจ่ายพี่น้องก็ตามอัธยาศัยครับผมยินดีเป็นสื่อกลางให้นะโอเคครับ ผมจะพาตรวจเลยนะ เมื่อได้หกหกห้า หนึ่งกันยาออกห้าศูนย์หกสามห้าหกพี่น้องครับ มาสามห้าหกถ้าเราใช้นี้จะเข้าชุดโต๊ด โต๊ดที่หกห้านะ ถ้าใคร จับชนกันหกห้าห้าหกถูกด้วยงวดนี้ เพราะว่ามันมาหลักสิบกับหลักหน่วยถ้ามาสิบกับหน่วยเราถูกแน่นอนถ้าสองตัวนะโอเคพี่น้องครับ สถิติสี่งวดแต่ชนกัน เพิ่งจะได้ตรงๆอยู่งวดเดียวคือออกแปดห้าสองครับนอกนั้นจะมา ซ้ำกันหมดเลยอย่างงวดนี้ยิ่งหนักเลยซ้ำตัวเดียวที่แปดมาพี่น้องครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาผมพาคำนวณงวดสุดท้ายเลยครับ เรามาดูครับสูตรที่หนึ่งผมให้ใช้หลักแสนครับคือห้าหน่วยครั้งที่หนึ่งคือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่ง สูตรที่สองต่อพี่น้องครับผมให้ใช้หกบวกสิบครั้งที่หนึ่ง ผมจะลืมดูจอซะเรื่อยเลยพี่น้องครับ เอาหกมาบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งครับ หกบวกสามเป็นเก้า สูตรที่สองได้วิ่งเก้าพี่น้องครับ แล้วสูตรที่สามผมให้ใช้สามมาบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่โอ้โหพี่น้องครับงวดนี้ไม่ซ้ำเลยครับ งวดนี้ไม่ซ้ำเลย ได้หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ อ่ะแล้วทีนี้ผมจะลองให้ตัวตรงบ้างครับผมลองดูสูตรก่อนนะพี่น้องครับ ผมจะเอามาตัด อยู่ในหลักสิบหลักหน่วยตัวไหนมีโอกาสมามากที่สุดผมหาดูสูตรหลักสิบก่อนครับ ต่อไปนี้จะเป็นเลขสามตัวตรงก่อนนะครับและจะเป็นตัวโต๊ดด้วย มาผมจะให้ยังไงพี่น้องครับ พี่น้องครับเสร็จจากชุดนี้แล้วครับผมจะสรุปสำหรับเลขวิ่งนะ ผมจะสรุปสำหรับเลขวิ่งสองตัวสามตัว ทั้งบนและล่างผมจะสรุปเฉพาะเลขวิ่งก่อนตอบจากนั้นก็จะสรุปทั้งช่องเลยครับ ทำไมผมถึงใช้สรุปสองครั้งสรุปเลขวิ่ง เลขวิ่งนี้มันมีโอกาสถูกน้อยมากวิ่งตัวเดียวมั่งวิ่งสองตัวมั่ง ผมก็จะเลยเอาตัวเลขมาให้พี่น้องดูว่าผมลงมากี่สูตรและเอามาจับชนกันหมด อ่ะจะได้เป็นตัวเด่นถ้ามันเข้ามาพี่น้องครับมาดูครับ ถ้าได้แบบนี้ ผมจะแยกแบบนี้นะครับเป็นชุดสามตัวตรงและสามตัวโต๊ดสามตัวโต๊ดอ่ะ ผมจะใช้แบบนี้ครับ เก้า สี่ หนึ่งอ่ะเม็ดเดียวนี้แหละ ให้เม็ดเดียวนี้แหละถ้าถูกก็ถูก ถ้าถูกก็ระเบิดทั้งช่องเลยครับถ้าไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงและไม่ถูกก็คือไม่ถูก มีโอกาสที่จะถูกน้อยกว่าผิดครับ บอกเลยครับมีโอกาสที่จะถูกน้อยกว่า ผิด เพราะจากพันประตูเราเลือกมาตัวเดียวเนาะอ่ามาดูตัวชุดชุดโต๊ดครับก็จะเป็นหนึ่งเก้าสี่นี้แหละพี่น้องครับ เดี๋ยวนะถ้าเป็นชุดโต๊ดเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็นหนึ่งสี่เก้า นี่ครับ จะให้สองตัวนี้เท่านั้นอ่ะชุดโต๊ดก็จะเป็นหนึ่งสี่เก้า ผมชอบสี่ที่หลักสิบพี่น้องครับงวดนี้จะมาหรือเปล่าไม่รู้แต่หนึ่งมันก็มีในหลักสิบ หนึ่งมาในหลักสิบได้ หนึ่งเก้าเป็นตัวเลขที่ออกยากมากนะพี่น้องเนาะ หนึ่งเก้านี้เป็นตัวเลขที่จะออกยากมากถ้าเราสลับเป็น สี่หนึ่งเก้าแบบนี้ แต่หนึ่งเก้านี้ ผมดูข้อมูลแล้วไม่ค่อยจะเห็นออกหนึ่งเก้านะครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้ไม่น่าจะมาครับหรือยังไง บางทีตัวที่เราคาดการณ์ว่ามันไม่มานี้แหละมันมาพี่น้องครับอ่ะ ถ้าจะใช้ก็คงสามหางนี้เด่นที่สุดก็คือจะเป็นหางนี้ครับ หางนี้ผมให้สามดาวสามถูกเลยอ่ะเก้าสี่หนึ่ง โอเคพี่น้องครับ คำเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำไปใช้พี่น้องครับข้อมูลนี้สถิติก็คือสถิตินะครับ ก็คือใช้ข้อมูลเก่าที่เรานำมา จะบวกลบหรือคูณหารอะไรก็สุดแล้วแต่ถ้ามันได้ มาแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันจะออกอย่างที่เคยเห็นนะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะสำหรับ ผู้ที่อยู่ตลอดก็คงจะรู้แล้วครับว่า สถิติคือสถิติเพราะบางคนไม่เข้าใจนะผมก็เลยขออธิบายนิดนึงมาพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียวชนสามสูตรมันชนที่หนึ่งที่เก้าที่สี่ถ้ามันมาเราก็โชคดีอ่ะถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผมก็ไม่อาจจะรู้จริงๆโอเคพี่น้องครับ สูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันครับผมลุงทัศน์ครับ ผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์ด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับขอให้โชคดีครับขอให้เก้าสี่หนึ่งมาทั้งช่องช่องเราจะได้เฮครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ